กีวีจ้ะ เราจะมาเฮ็ดตัวไอ้นี่ รองก้นเนาะ มันจะเป็นไอ้ถ้วยคัพเค้กเนาะจ้ะ เราก็เอามาแบะแบะออกแบบนี้เลย แบะออก เราก็จะพับขึ้นมาแบบนี้ ทั้งสองข้างจ้ะ มานี่เนาะ นี่จ้ะ จ้ะ เราก็จะเอาเค้กของเรานี่แหละ ที่เราเฮ็ดเมื่อกี้มาใส่ ก็เลย สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาพ้อกับก้อยอีกแล้วจ้า ได้เวลาเข้าครัวอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ก็จะเฮ็ดเป็นไอ้ขนมจ้า จะเฮ็ดเป็นเค้กเนาะ เค้กชิฟฟ่อน ไอ้กลิ่นวานิลลานะจ้า จ้า เฮามาเบิ่งวัตถุดิบกันเลยจ้า ว่าก้อยใส่อิหยังแหน่เนาะ ก็จะมีแป้งเค้กจ้า แป้งเค้ก มีไข่ มีน้ำมัน มีนม มีน้ำตาลจ้า กลิ่นวานิลลา แล้วก็ผงฟูเนาะ แล้วก็อีกน้ำตาลอีกส่วนหนึ่งไว้ตีมื้อแลงเนาะจ้า จ้า ในส่วนของไอ้แต่งหน้าก็จะมีเป็นวิปปิ้งครีมเนาะจ้า ไว้ถ้าตีแต่งหน้า แล้วก็จะมีไอ้สตรอเบอรี่ แล้วก็มีไอ้เม็ดช็อกโกแลตเนาะจ้า แต่งหน้า แล้วก็มีผลไม้อันใดก็ได้เนาะจ้า ที่มาแต่ง จ้า ส่วนอัตราส่วนก้อยก็จะใส่ให้ไว้ในใต้คลิปคือเก่าแล้วจ้า เฮามาลงมือเฮ็ดไปนำกันจ้า จ้า เฮาก็จะมาแยกในส่วนของไข่ขาวไข่แดงออกนะจ้า
ชิฟฟ่อนสูตรนี้เฮ็ดคือกันกับไอ้สูตรของเค้กโรลเลยนะจ๊ะ
ใส่น้ำตาลลงไปจ้า ตามด้วยนม น้ำมันจ้า กลิ่นวานิลลาจ้ะ ในขณะที่เฮาเฮ็ดตัวของขนมนะจ้ะ เฮาก็วอร์มเตาไว้เลยนะจ้ะ ไฟ 175 องศาเนาะ ผงฟูจ้ะ ใส่ลงไปในตัวของแป้งเนี่ยเนาะ แล้วก็จะใส่ลงไปใน ตัวของไข่เลย จ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตีในส่วนของเมอแรงนะจ้ะ จ้ะเราก็จะตีไข่ขาวของเรานะจ๊ะ
ก็จะค่อยๆใส่น้ำตาลตีไปจนน้ำตาลมันหมดนะจ้า จ้าก็จะตีไปเรื่อยๆจนในตัวเมอแรงของเราเนี่ยมัน ข้นขึ้นนะจ้าเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนมันเสร็จแล้วเนาะ
จ้ะ ตัวแมลงเราก็ ตีขึ้นมาจนตั้งยอดแบบนี้ก็เป็นอันใส่ได้แล้วนะจ้า จ้ะเราก็จะเอาในตัวของไอ้เมอแรงหรือว่าไข่ขาวของเรานี่มาใส่ในตัว ของแป้งเค้กกันเลยนะจ้า ค่อยๆใส่ จ้ะเนื้อเค้กของเขาก็เข้ากันดีแล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะมาเมืองในส่วนของไอ้พิมพ์ที่จะเอาเข้าอบกันจ้า จ้า ชิฟฟ่อนเค้กที่เขาอบก็สุกแล้วเนาะก็ฟูเดี๋ยวก็ยุบมันก็ยุบตัวลงไปนิดนึงเนาะจ้าเดี๋ยวมันเย็นแล้วเขามาแต่งหน้ากันจ้า จ้าทุกคนเราก็จะมาตีครีมแต่งหน้า ไอ้ชิฟฟ่อนเขาเนาะ ใส่ วิปปิ้งครีมจ้ะใส่ลงไปเลย ใส่กลิ่นวานิลานิดนึงเพิ่มความหอมเนาะจ้ะ ไม่ใส่หลายแค่นี้ ใส่ สารแทนความหวานจ้ะ ก็จะตี เขาก็จะตีไปจนใน วิปปิ้งครีมของเขามันขึ้นแบบ จับกันเป็นก้อนนะจ้ะ ที่สำหรับทาขนมเนาะ จ้ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วเนาะแล้วเราจะมาแต่งหน้ากันจ้า จ้าทุกคนเราก็จะมาแต่งหน้าเค้กของเขาเนาะก็จะตัด ข้างๆออกจ้ะ ข้างออกสองข้างเนาะ ก็จะแท้ตัวนี้มันออกนิดนึงจ้ะเพราะว่ามัน เพื่อจะได้แต่งหน้าสวยๆ จ้ะ นี่ก็จะพา ครึ่งจ้ะ ไม่ต้องลงหมดนะจ้ะพาประมาณนี้เนาะ เพื่อเขาจะได้เอาครีมบีบใส่จ้ะ ครีมที่เขาตีวิปปิ้งครีมที่เขาตีเมื่อกี้เนาะจ้ะ แบบนี้ ก็จะแต่งหน้าด้วย เม็ดเกล็ดช็อกโกแลต กับสตรอเบอรี่นะจ๊ะสตรอเบอรี่ก็หั่นเนาะ ใส่ลงไปเลย กีวีจ้ะ เราจะมาเฮ็ดตัวไอ้นี่ รองก้นเนาะ มันจะเป็นไอ้ถ้วยคัพเค้กเนาะจ้ะ เราก็เอามาแปะแบะออกแบบนี้เลย แบะออก เราก็จะพับขึ้นมาแบบนี้ ทั้งสองข้างจ้ะ มานี่เนาะ นี่ก็ จ้ะ เราก็จะเอาเค้กของเรานี่แหละ ที่เราเฮ็ดเมื่อกี้มาใส่ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้จ้ะ แบบนี้เลย จ้ะ แบบนี้ แต่งหน้านี่บ่ต้องแต่งแบบก้อยก็ได้นะจ้ะ เอาตามใจเพื่อนๆมักได้เลยจ้ะ เพราะว่าก้อยเฮ็ดแบบนี้มันจะง่ายหน่อย จ้า ก้อยก็จะแต่งไปมันหมดแล้ว เรามาเบิ่งไอ้หน้าเค้กตอนที่เราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า จ้า ทุกคน หน้าตาชิฟฟ่อนเค้กของเราก็เรียบร้อยแล้วเนาะ แบบนี้เลยจ้า จ้า ก้อยก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนำเด้อจ้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า